สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้ามื้อนี้มาเจอกันกับแอลอีกแล้วเนาะจ้าเนาะมื้อนี้นะคะเข้าครัวกันจ้าเพื่อนๆแอลจะพามาเฮ็ดเมนูเยอรมันสูตรง่ายๆตามสไตล์ของสาวแอลจ้านะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะที่แอลกับทางคุณมากินเนาะจ้าเนาะเมนูอีหยังอันนี้คือผักเคลนะคะหรือว่าประเทศเยอรมันนี่ก็จะเอิ้นว่า Grünkohl จ้าเพื่อนนะคะรูปร่างลักษณะของมันก็จะเป็นจังซี่เนาะจ้าเนาะ วิตามินนะคะพร้อมด้วยวิตามินซีจ้าเพื่อนๆนี่นะคะอันนี้ก็คือผักขี้เหล็กฝรั่งเนาะจ้าเนาะหรือGrünkohl นะคะเดี๋ยวมื้อนี้อาจจะมาเฮ็ดตามสไตล์ของสาวแอลจ้านะคะกินกับอีหยังมื้อนี้อาจจะมาต้ม Grünkohl นะคะกินกับไส้กรอกลมควันอยู่นี่ก็จะเอิ้นว่า Mettwurst นะคะ Mettwurst แล้วก็เนื้อหมูรมควันจ้าเพื่อนนะคะ Bauchspeck เนาะเดี๋ยวมาเฮ็ดนำกันนำแอลจ้าไป จ้าเพื่อนๆจ้านี่ก็คือผัก Grünkohl นะคะที่แอลไปซื้อมาเนาะอันนี้อยู่ในถุงนี่มันโลนึงเนาะจ้าเนาะก่อนอื่นแอลจะต้องเอาไปทำความสะอาดก่อนนะคะล้างน้ำก่อนเนาะเพื่อที่จะเอาดินมันออกแล้วก็สิ่งสกปรกออกก่อนเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวแอลจะต้องเอาล้างน้ำก่อนเนาะจ้าเพื่อนนะคะ โอ้ วิตามินซีหลายเด้อจ้าผักชนิดนี้เนาะ นะคะ นี่ก็เจ้าก็จะทำความสะอาดออกมาแล้วจ้าก้านก็เจ้าก็เอาออกแล้วนะคะ แค่เอามาล้างน้ำออกทำความสะอาดอีกทีหนึ่งนะจ๊ะนะเพื่อนๆนะคะ จ้าบรรยากาศข้างนอกนะคะ นี่ก็คือของครัวของแอลนะจ๊ะเนาะแอลจะมีครัวข้างเทิงแล้วก็ครัวข้างล่าง บรรยากาศข้างนอกนะคะหิมะกำลังตกเลยจ้าเพื่อนๆโรแมนติกมากเลยนะคะ เห็นปะคะ โอ้ย เฮ็ดกับข้าวไปอินมากเลยจ้าบรรยากาศทางบ้านแอลช่วงนี้เนาะ จ้าเพื่อนๆจ้าหลังจากที่แอลเอา Grünkohl ของแอลนะคะ ไปล้างทำความสะอาดแล้วเนาะเดี๋ยวแอลจะเอามาหั่นนะคะ หั่นบ่ต้องให้มันชิ้นน้อยขนาดใดนะคะ แต่ว่าหั่นพอประมาณนะจ้าเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวมีดแอลใส่ โอเค เดี๋ยวแอลจะมาหั่น นี่แอลจะมาหั่นแบบนี้จ้าเพื่อนจ้าเพื่อที่จะได้ต้มให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อกันได้เนาะจ้าเนาะนะคะ บางคนอาจจะซื้อแบบแช่แข็งแล้วก็มีจ้า หรือว่าจะมีแบบกระป๋องนะคะ อัดกระป๋องขายเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะจ้าเนาะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะ มันเป็นช่วงที่ผักมีวิตามิน แล้วก็มีรสชาติเข้มข้นนะคะ เพราะว่ามันเข้าหน้าหนาวแล้วมันถืกน้ำแข็งแล้ว ผักชนิดนี้นะคะ จะเพิ่มอโรมานะคะ ได้เป็นอย่างดีเลยจ้า พร้อมด้วยวิตามินซีนะคะ ผักชนิดนี้เนาะ Grünkohl เนี่ย อันนี้กะสูตรไผสูตรมันเนาะจ้าเนาะ ผู้ใดมีสูตรดีๆ สูตรเด็ดๆ แซ่บๆ นะคะ แนะนำแอลได้ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ Grünkohl คนไทยในยุโรปนะคะ ส่วนมากจะเอานิยมมาต้มแทนขี้เหล็กบ้านเฮาอะจ้าเพื่อน เพราะว่ารสชาติมันจะออกขมจักหน่อยนะคะ ขมๆ ฝาดๆ เนาะ นี่นะคะ แซ่บ จ้ะ ส่วนเครื่องปรุงของแอลก็จะบ่มีอีหยังหลายจ้าเพื่อนนะคะ แอลจะใส่ไขมันรมควันนะคะ Speck, geräucherten Speck เนาะจ้านะ ผู้ใดจะใส่ไขมันห่านก็ได้นะคะ Gänseschmalz ก็ได้นะคะ หรือว่าน้ำมันธรรมดาก็ได้จ้าเพื่อนนะคะ แอลจะใส่หอมหัวใหญ่ Zwiebeln นะคะ แล้วก็ Mohrrüben นะคะ หัวแครอทนะคะ แล้วก็ซุปรสน้ำผักรวมมิตรเนาะจ้าเนาะนะคะ เดี๋ยวเฮามาเฮ็ดกันเนาะ ก่อนอื่นเดี๋ยวแอลจะหั่นเนื้อไขมันรมควันก่อนจ้าเพื่อนนะคะ เพื่อที่จะเอาไปเจียวนะคะ ใส่หม้อเนาะ ส่วนหอมหัวใหญ่นี่นะคะ แอลก็จะเอามาหั่นนะคะ เป็นชิ้นๆ คือกันจ้าเพื่อน แครอทแอลก็จะเอามาหั่นคือกันจ้าเพื่อนจ้า บางคนก็ใส่นะคะ แครอทนี่ บางคนก็บ่ใส่เนาะ ก็แล้วแต่ความมักของคนเฮาเนาะจ้าเนาะ อันนี้ก็สูตรไผสูตรมันนะคะเพื่อนๆ จ้าเพื่อนๆจ้า ส่วนหม้อทางนี้นะคะ แอลก็จะต้มน้ำนะคะ เพื่อที่จะเอาผัก Grünkohl ของแอลเนี่ย เอาไปต้มก่อนเนาะจ้าเนาะ ก่อนที่จะ จ้า น้ำแอลเริ่มเดือด เริ่มต้มแล้วนะคะ แอลก็จะเอาผักลงไปต้มนะคะ กิโลหนึ่งนี่บ่หลายนะคะเพื่อนๆ ถ้าต้มออกมาแล้ว ถ้าเฮ็ดออกมาแล้วนะคะ ต้มใส่ลงไปเลยจ้าเพื่อน อุ้ยลูกแม่ จ้า หลังจากนั้นนะคะ พอต้มเสร็จแล้วเนาะ แอลก็จะเอามาช็อกกับน้ำเย็นนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะคะ แอลก็จะเอามาปั้น เอาน้ำมันออกจ้าเพื่อน จ้า ส่วนตัวนี้ก็คือไส้กรอกนะคะ เม็ดวอสเนาะ ที่แอลจะเอามากินกับ Grünkohl ของแอลนะคะ แอลจะเฮ็ดหลายๆจังซี่เลยจ้าเพื่อนๆ ถ้ากินบ่หมดจังซี่นะคะ แอลก็จะเอาไปแช่แข็งได้เนาะคะ ประหยัดเวลาของแอลอีกแบบหนึ่งนะคะ อยู่นี่เขาเจ้าเอิ้นว่าเม็ดวอสนะคะ เม็ดวอสเนาะ ส่วนนี้ก็คือเนื้อหมูสามชั้นรมควันนะคะ Bauchspeck นะคะ oder Bauchspeck นะคะ Bauch แปลว่าท้องนะคะ เนื้อส่วนท้องมันนะคะ เข้ากับบรรยากาศเลยจ้ะ อาหารช่วงนี้นะคะ Mettwurst นะคะ Geräucherte Mettwurst, geräucherte Bauchspeck นะคะ โอเค โตเฮ็ด Grünkohl กันเลยจ้านะคะ หม้อทางนี้แอลก็จะใส่น้ำมันรมควัน เอาไปผัดลงไปก่อนจ้า Speck นะคะ Geräucherter Speck นะคะ จ้า พอไขมันของแอลเจียวได้เต็มที่แล้วเนาะ แอลจะใส่หอมหัวใหญ่ลงไปจ้า ตามด้วยหัวแครอทนะคะ อันนี้ผู้ใดก็บ่ใส่ก็ได้จ้า หัวแครอทก็สูตรไผสูตรมันเนาะจ้าเนาะ จ้า หลังจากที่แอลผัดหอมหัวใหญ่ แล้วก็แครอทใส่นำกันแล้วนะจ้าเนาะ อ่อนๆ แล้วนะคะ แอลจะเอาผัก Grünkohl ของแอลนะคะ ลงไปเลยบัดนี้ เราจะใส่น้ำซุปรสผักรวมลงไป ผู้ใดมีรสหมูก็ใส่รสหมูก็ได้จ้าเพื่อนนะคะ คนจักหน่อยนะจ๊ะเนาะ นี่ใกล้เสร็จละ แอลจะต้มจั่งซี้ราวๆ ครึ่งชั่วโมงนะคะ 30 นาทีนะคะเพื่อน จน Grünkohl ของแอลหรือว่าผักเคลนะ หรือว่าผักขี้เหล็กฝรั่งนะคะ ให้มันอ่อนๆ โอเค ปิดฝาจ้าบัดนี้ จ้า ส่วนไส้กรอกนะคะ ผู้ใดจะเจาะก็ได้ บ่เจาะก็ได้เนาะจ้า แต่ว่าแอลเจาะจักหน่อยนะคะ พอต้มได้จัก 10 นาทีแล้วเนาะจ้าเพื่อนๆ แอลก็จะเอาไส้กรอกกับเนื้อหมูสามชั้นลมควันนะคะ ต้มเข้าไปในหม้อเลยจ้าเพื่อนๆ จ้า เพื่อเพิ่มรสชาติอโรมานะคะ ให้กับ Grünkohl ของแอลเนาะ นี่เอาเข้าไปเลยจ้าเพื่อน ส่วนนี้ก็เนื้อหมูสามชั้นนะคะ ใส่ลงไปเลย นี่จ้าเพื่อนๆ จ้า เมนู Grünkohl ของแอลมื้อนี้นะคะ ง่ายๆ ก็เสร็จแล้วจ้า เห็นบ่คะ นี่เลย ผักขี้เหล็กฝรั่งจ้ะ เดี๋ยวพร้อมกินได้เลยจ้าเพื่อนๆ จ้า เห็นบ่คะ เนาะ บางคนนะจ้า บางคนเขาเจ้าก็จะแยกต้มไส้กรอกรมควันนะคะ บางคนก็จะแยกต้มเนื้อหมูนะคะ รมควันเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าแอลจะต้มใส่กันเลยนะคะ เพราะว่าอโรมานะคะ ของเนื้อหมูรมควันแล้วก็ไส้กรอก มันจะอยู่ในหม้อของแอลเนาะจ้าเนาะนะคะ นี่ก็ตามความถนัดของคนเฮ็ดเนาะจ้าเนาะนะคะ เดี๋ยวไปกินกันจ้ะ หอมมาก เมนูโปรดคุณเลยนะ อันนี้แอลก็มักกินจ้ะ เห็นปะ เนื้อหมูสามชั้นรมควันเนาะ แซ่บแซ่บ อันที่เหลือนี่แอลก็จะเอาไปแช่แข็งนะคะ เสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆ จ้า อาหารเมนูเยอรมันของแอลนะคะ ง่ายๆ ตามสไตล์ของสาวแอลจ้า Grünkohl mit Bauchspeck นะคะ ง่ายๆ นะคะ ผู้ใดมีสูตรดีๆ นะคะ แนะนำแอลได้นะคะ บ่ว่าจะเฮ็ดอิหยังจ้าเพื่อนๆ นะคะ ใส่ใจทำ ใช้ใจทำ รักในสิ่งที่เราทำนะคะ ทำในสิ่งที่เราชอบ และสิ่งนั้นจะดีต่อใจเราและก็คนรอบข้างจ้าเพื่อนๆ คู่ชีวิตนะคะ ก็คือคู่คิดคู่สร้าง เอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ แล้วบ้านของเราก็จะมีความอบอุ่น คู่ชีวิตของเราก็จะยืนยาวนานจ้าเพื่อนๆ นะคะ รักกันชอบกัน ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย แซ่บ อ๋อ แอลจะบอกนะคะ เมนูนี่กินได้ทั้งต้มมันฝรั่ง หรือว่าผัดมันฝรั่งจ้า Salzkartoffeln oder Bratkartoffeln กินได้หมดจ้า โอเค รักค่ะ จุ๊บๆ